สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับผมเชื่อว่าจะเป็นวิดีโอที่มีประโยชน์มากนะครับสำหรับคนที่มีรถทุกคนนะครับแล้วก็ต้องซื้อประกันกับพรบเนาะ มาดูกันนะครับว่าในกรณีที่แบบว่าเราต้องการเช็คเบี้ยนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยพอเวลาที่เราใกล้ๆจะครบอายุนะครับทำประกันนะครับก็จะมีหลายๆบริษัทนะครับติดต่อมาเนาะไม่ว่าจะเป็นต่ออายุจากที่เดิมนะครับหรือว่าจะทำที่ใหม่นะครับเสนอราคามาให้นะครับแล้ว เรามีทางเลือกอื่นอีกไหมนะครับนอกจากที่แบบว่าเออซื้อๆไปตามเขานะครับ ครั้งนี้นะครับวิดีโอนี้เดี๋ยวเราจะมาแนะนำนะครับสำหรับใครที่แบบว่าเออกำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะทำประกันนะครับประกันรถยนต์ชั้นหนึ่งที่ไหนดีนะครับของปี สองห้าหกสี่ เนาะผ่อนได้ด้วยนะครับแล้วก็ มีทุกบริษัทนะครับโอ้ผมพิมพ์ผิด <laughs> เดี๋ยวผมแก้ให้นะครับมีทุกบริษัทนะครับวิริยะกรุงเทพหรือว่าที่อื่นๆนะครับอีกหลายที่เลยนะครับเรามาดูวิธีเช็คเบี้ยกันเนาะอย่างแรกนะครับให้เราเข้ามาที่เว็บ เจ็ดสองสี่ทีม ดอท คอม นะครับแบบนี้เนาะเข้ามาหน้านี้นะครับก็จะให้เราเลื่อนลงมานะครับข้างล่างนะครับอันนี้นะครับจะเห็นป้ายส้มๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่วิดีโอข้างล่างด้วยเนาะข้างใต้วิดีโอด้วยนะครับตรงนี้เนาะก็คลิกเข้าไปเลยนะครับแบบนี้ จากนั้นนะครับให้เรานะครับมาดูนะครับในส่วนของนี้นะครับตรงปุ่มสีแดงนี้นะครับที่ผมทำไว้ให้เป็นลิงก์เนาะอย่างในกรณีนี้นะครับวิดีโอนี้เนี่ยผมจะขอยกตัวอย่างนะครับ Toyota Hilux Revo นะครับใครที่มีรุ่นอื่นนะครับหรือว่าเป็นยี่ห้ออื่นนะครับ สามารถเช็คได้ทุกรุ่นทุกแบบประกันเลยนะครับรับรองว่าได้ราคาถูกใจนะครับแล้วก็รู้ได้เลยนะครับว่าประกันปีต่ออายุของเรานะครับประมาณเท่าไหร่เนาะอ่ะมาดูกันนะครับอันนี้คลิกลิงก์ไปนะครับปุ๊บแบบนี้นะครับเขาก็จะเปิดหน้านี้ขึ้นมานะครับ ก็ให้เรานะครับทำการเลือกนะครับรถของเราเนาะตรงนี้เนี่ยเขาจะมียี่ห้ออยู่นะครับอย่างในกรณีนี้ก็เป็น Toyota Revo เนาะนี่ผมก็เลือกเป็น Toyota นะครับ Revo นะครับเลือกได้หมดเลยเนาะสี่ประตูสองประตูนะครับแบบนี้นะผมเลือกสี่ประตูนะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับในกรณีที่เราเลือกนะครับถ้าเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด หรือว่าเป็นปีนี้นะปกตินะครับลูกค้าที่มาซื้อนะครับหรือว่าใคร ที่เคยถามเข้ามานะครับปีแรกเนี่ยเวลาเราซื้อรถนะครับเขาจะแถมประกันมาด้วยนะดังนั้นนะครับถ้าเราลองคลิกไปดูนะมันก็จะไม่เจอราคานะครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราเลือกมาเอ่อเป็นหนึ่งปีนะครับย้อนหลังปีหนึ่งนะอย่างนี้เป็นปี สองพันยี่สิบ นะครับถ้าเพื่อนๆเป็นปีอื่นนะก็สามารถเลือกได้เลยนะครับว่าเป็นปีอะไรเนาะเนี่ยแบบนี้นะครับมีเต็มไปหมดเลยเนาะ เนี่ยสมมุติว่าผมเลือกปี สองพันยี่สิบ เนาะเป็นปีที่แล้วนะครับแล้วก็ตกลงนะครับเพราะว่าซื้อปีที่แล้วเนาะประกันหมดปีนี้นะครับ จากนั้นนะครับ เขาก็จะมาให้เลือกนะครับว่าชอบบริษัทไหนนะครับชอบของถูกคุ้มครองดีนะครับหรือว่าซ่อมห้างอย่างเดียวก็มีนะครับในนี้ในกรณีนี้นะครับเราสามารถเลือกตรงนี้ก็ได้นะครับ ชอบของถูกคุ้มครองดีนะครับเขาก็จะมีในส่วนของตัวเบี้ยประกันนะครับมาให้เราดูนะครับสำหรับ Toyota Revo ของเรานะครับเยอะแยะเลยนะครับเรียงจากเบี้ยราคาน้อยสุดนะครับไปถึง เบี้ยราคาแพงสุดนะครับแต่ว่าแบบนี้นะครับอาจจะยังน้อยเกินไปนะครับเราไม่เห็นภาพรวมเนาะ ให้เรามานะครับทำการแก้ไขข้อมูลประกันรถอีกทีหนึ่งนะครับ ให้เราเลือกไปที่ทุกประเภทประกันนะครับแบบนี้เนาะ แล้วก็กดตกลงนะครับ จากนั้นนะครับระบบนะครับเขาจะทำการเลือกมาให้เลยนะครับจะทำการแสดงราคาทั้งหมดนะครับที่เราสามารถทำได้เนาะอย่างตัวอย่างนี้นะครับก็อันนี้เขาจะมีบอกนะครับจุดเด่นนะครับยอดนิยมเคลมดีนะครับ อย่างในกรณีของผมเองนะครับผมก็จะเป็น ในหน้าเนาะผมก็ขายนะครับลูกค้าส่วนใหญ่นะครับก็จะเลือกเป็นวิริยะกรุงเทพนะครับสำหรับของผมเนาะสำหรับท่านอื่นเนี่ยก็จะมีเลือกที่ต่างๆกันไปได้นะครับทั้งนี้เนี่ยเราก็สามารถดูได้เลยนะเช่น ประกันชั้นหนึ่งนะครับปหนึ่งนะทุน หกแสนห้าหมื่น นะครับมีราคาซ่อมศูนย์กับซ่อมอู่นะครับเราก็ดูได้นะเอ๊ะซ่อมศูนย์อันนี้ราคาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เป็นซ่อมอู่นะครับนี่ถ้าเป็นวิริยะนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย เนาะเป็นกรุงเทพ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยแปดสิบ นะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อย นะครับคลิกเข้าไปดูนะครับเขาจะมีรายละเอียดด้วยนะแต่ว่าในกรณีนะครับถ้าสมมุติว่าเราไม่รีบเนาะเราก็สามารถเลือกดูได้นะครับเอ๊ะอันไหนดีอันนี้ถูกสุดไหนลองคลิกเข้าไปดูซินะครับ เขาก็จะมีในส่วนของตัวรายละเอียดนะครับแล้วก็ความคุ้มครองมาให้เนาะแผนประกันนี้รับเฉพาะรถยนต์นั่งส่วนบุคคลนะครับ แล้วก็เบี้ยประกันเปลี่ยนแปลงตามพื้นที่นะครับ เฉพาะทะเบียน ต่างจังหวัดยกเว้นกรุงเทพอ้าวถ้าอยู่กรุงเทพอันนี้ทำไม่ได้นะครับ ถ้าอยู่กรุงเทพปริมณฑลนครปฐมอะไรพวกนี้อันนี้ทำไม่ได้เนาะอ่ะไม่เป็นไรทำไม่ได้แล้วก็ปิดป้ายนะครับ เราก็มาดูอันอื่นต่อนะอันนี้ถูกสุดแล้วนะครับอ่ะแพงขึ้นมาอีกหน่อยก็คืออันนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวลองคลิกเข้าไปดูนะครับของกรุงไทยแอคซ่านะครับที่หนึ่งของโลกนะเดี๋ยวลองดูซิ สำหรับราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าๆนะครับอันนี้ผ่อนได้นะมีผ่อนให้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูจนถึงในส่วนของขั้นตอนการ เอ่อขอผ่อนอะไรพวกนี้เลยนะครับก็จะมีครบเลยเนาะอันนี้เขาก็จะมีบอกนะครับรายละเอียดเนาะ ราคาประกันภัยข้างต้นรวมส่วนลดกล้อง ซี ซี ที วี แล้วนะครับ อุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติม ไม่เกิน สองหมื่น บาทนะครับอันนี้คุ้มครองให้เนาะ คุ้มครองอุปกรณ์เสริม สองหมื่น ต่อครั้งนะครับแบบนี้เนาะ ได้รับความคุ้มครองไม่จำกัด จำนวนนะครับ ฟรีนะครับ Roadside Service นะครับช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ โอ้โห ฟรีค่าแรงไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อครั้งนะครับสำหรับจัดส่งเจ้าหน้าที่ไปซ่อมรถลูกค้าณจุดเกิดเหตุ โอ้โหดีนะครับเนี่ย ฟรียกรถไม่เกินหนึ่งร้อยกิโลเมตรแรกโอ้ข้ามจังหวัดได้เลยนะครับอันนี้ อืม เติมน้ำมันไม่เกินยี่สิบลิตรต่อปี นี่ราคาถูกสุดอันดับสองนะครับเนี่ย อุบัติเหตุสำหรับยางแบตเตอรี่ยกเว้น โอ้โห อันนี้น่าสนใจมากนะครับ มี roadside service ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้ด้วยนะครับ น้ำมันหมดเติมให้ ไม่เกิน ยี่สิบ ลิตรต่อปีนะครับ ราคาก็ถูกเนาะ เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าในกรณีที่เราเป็นสมาชิก เออ ยังไม่ได้เป็นสมาชิกนะ ตรงนี้นะครับ เขาจะมีบอกว่าสมัครสมาชิก ถ้าเป็นของอันนี้นะครับ เป็นของสมัครสมาชิกจาก เจ็ดสองสี่ นะครับ จากลิงก์ที่ผมแนะนำมานะ ตรงนี้นะครับจะได้ส่วนลดอีก เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ห้าสิบเจ็ด บาทนะ เนี่ยนะครับ จะได้ส่วนลด เอ่อ ส่วนลดอีกนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด บาทเนาะ ก็ถือว่าถูกนะครับ อันนี้น่าสนใจมากนะ เพราะว่ามี roadside service นะครับ อ่ะ สมมุติว่า เราเลือกดูนะครับ ทั้งนี้เนี่ยเขาจะมีประกันในส่วนของชั้น สาม ด้วยนะครับ ความแตกต่างเนี่ยเดี๋ยวผมใส่ไว้ให้ที่โพสต์นี้นะครับ ความแตกต่างประกันเป็นยังไงนะครับ ชั้น หนึ่ง ชั้น สาม สองบวกสามบวกนะครับ เดี๋ยวมีให้ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถเข้ามาดูได้นะ จะได้รู้นะครับ ในกรณีที่แบบว่า เฮ้ย ประกันสองบวกก็มีนะครับ ซ่อมอู่นะครับ แบบนี้เนาะ เนี่ยทุนแสนหนึ่ง สองแสนนะครับ ปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นสองบวกสามบวกนะครับ ข้อแตกต่างของสองบวกสามบวกก็คือสองบวกจะคุ้มครองรถหายไฟไหม้นะ จะคุ้มครองรถหายไฟไหม้ตามทุนประกันนะครับ ในทุนประกันของเราในที่นี้คือ สองแสน เราสามารถซื้อเยอะกว่านี้ก็ได้นะครับอ่าสมมุติว่าผมบอกเอถ้าเป็นสองบวกสามบวก ผมดูของ Allianz ดีกว่านะ Allianz ทุน สองแสน นะครับ ราคา เจ็ดพันสามร้อย บาทเนาะ ก็ดูแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเขาโหลดมาให้เราดูเนาะรายละเอียดนะครับนี่ ประกันไม่รับรถยุโรปนะครับ อะไรพวกนี้เนาะ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นความเสียหายต่อรถยนต์นะ สองแสน ต่อครั้งนะครับ รถยนต์สูญหายไฟไหม้นะครับ ก็คือรถหายไฟไหม้ทำประกันราคา เจ็ดพันสองร้อย เจ็ดพันสามร้อย บาทนะครับ ตรงนี้เนี่ย เจ็ดสองเก้าเก้า เนาะ ก็จะคุ้มครองรถหายไฟไหม้ สองแสน นะ แล้วก็ในกรณี ไปชนรถชาวบ้านนะครับ หรือว่าไปทำให้เกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินบุคคลภายนอกนะ ก็จะคุ้มครอง หนึ่งล้านนะครับ เรียกว่าซ่อมคู่กรณี หนึ่งล้านเนาะ ซ่อมรถเรา สองแสน นะครับ แล้วก็ไม่มีค่าเสียหายส่วนแรกด้วยนะครับ ในกรณีเป็นฝ่ายผิดเนาะ ก็คือบางที่นะครับ เขาจะมีแบบว่าถ้าเราไปชนชาวบ้านเขาเป็นฝ่ายผิดจ่ายค่าเสียหายส่วนแรกก่อนเท่านั้นเท่านี้นะครับ ตรงนี้ไม่มีนะครับ ก็คือสามารถทำได้เนาะ ทั้งนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าโอ้โห มีใบเสนอราคามาแล้วนะครับ เราลองมาเทียบราคาดูเนาะ แต่ว่าทั้งนี้นะครับ ราคาตรงนี้อาจจะเป็นแค่คร่าวๆนะ ถ้าสมมุติว่าต้องการถูกต้องนะครับ หรือว่าโอ้ถ้าดูแล้วถูกกว่าที่เราได้เสนอราคามา ก็ซื้อจากอันนี้ได้เลยนะครับ ง่ายเลยเนาะ นี่ตรงนี้นะครับ มีหลายอันมากเลยเนาะ แล้วก็ในกรณีถ้าสมมุติว่า เอ๊ะ เราอยากดูประเภทอื่นนะครับ เราก็สามารถเลือกได้อีกนะครับ ก็ให้กด back ไปนะครับ กดตรงนี้ตึ้งนะครับ แบบนี้นะ แล้วก็มาตรงนี้นะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนประเภทประกันได้นะ เมื่อกี้คือดูภาพรวมไปแล้วนะครับ เขาก็จะมีประกันทุกประเภทเลยนะ แต่ว่ามีอีกอันนึงนะครับที่อยากจะแนะนำเลยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่มีรถเนาะ แล้วก็อยากทำประกันราคาถูกนะครับ คุ้มครองดีนะ แต่ว่าเป็นสองบวกนะ คุ้มครองรถหายไฟไหม้ด้วยนะ แล้วก็เอ่อสำหรับสองบวกสามบวกนะครับ ก็คือจะคุ้มครองในกรณีที่ชนกับยานพาหนะทางบกเท่านั้น ข้อแตกต่างของเขาก็คือถ้าประกันชั้นหนึ่ง ชนฟุตบาทชนเสาเล่นเสาไฟฟ้าอะไรพวกนี้ได้หมดนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นสองบวกสามบวกเนี่ยไปชนพวกนี้ไม่คุ้มครองนะครับ ต้องเป็นรถชนรถเท่านั้นเนาะ มีอีกอันนึงนะที่อยากจะแนะนำเลยก็คือประกันสองบวกนะครับ แล้วก็กดตกลงไปนะครับ แล้วก็ให้ลองเลือกนะครับว่าเป็นสองบวกซ่อมห้างอย่างเดียวนะครับ เขาจะทำการโหลดมานะครับ ว่ามีที่ไหนบ้างนะครับที่เป็นสองบวกซ่อมห้างนะ เนี่ยเขาจะมีบอกนะวิริยะนะครับสองบวกซ่อมห้างเห็นไหมครับ ทุนแสนหนึ่งนะซ่อมรถเราแสนหนึ่งนะ ถ้าสมัครสมาชิกนะครับ สมัครฟรีนะเว็บนี้ ถูกถูกไปอีก สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาท แต่ว่าต้องการถูกกว่านี้นะครับ มีเราก็แค่ซื้อ พี เอ สองร้อย นะครับ ต่อปี แต่ว่าตอนนี้ต้องแจ้งผมนะครับ ผมจะได้เอ่อเป็นเรทพิเศษให้เนาะอ่าตรงนี้นะ เนี่ยนะครับ เนี่ยเห็นไหมมีวิริยะนะครับ ทุน ห้าแสน ก็มีนะ ราคา หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย เอง ถ้าถ้าสมัครสมาชิกก็ลดไปอีก หกร้อยเจ็ดสิบห้า บาท มาดูรายละเอียดกันได้นะครับ ตรงนี้เขามีรายละเอียดให้ดูด้วยเนาะ ตรงนี้ก็คือ มีค่าเสียหายส่วนแรกนะครับ สองพัน บาทเนาะ ซ่อมคู่กรณี โอ้โห สองล้านห้าเลยนะครับ เมื่อกี้ล้านเดียวเองเนาะ นี่ซ่อมคู่กรณี สองล้านห้า แต่ว่ามีค่าเสียหายส่วนแรกนะครับ ตรงนี้ อ๋อ ตรงนี้บอกว่าอนุโลมนะครับ ก็คือไม่มีค่าเสียหายส่วนแรกนะครับ ในกรณีเป็นฝ่ายผิดนะครับ นี่สุดยอดนะครับ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย เองเนาะ อ่ะ อันนี้สุดยอด แล้วผมก็เดี๋ยวผมขอเลือกเป็นลองทำเป็นประกันชั้นหนึ่งให้ดูก่อนเนาะ ผมเลือกทุกประเภทประกันเนาะ แล้วก็กดตกลงนะครับ ก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับ ถ้าสมมุติว่ามีเวลาว่างลองมาเลือกดูเนาะ หรือว่าใกล้หมดแล้วนะครับ ก็ดูจากเรทราคาได้เลยนะครับ สมมุติว่าผมเลือกแบบของกรุงเทพประกันภัยนะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยแปดสิบ บาทนะครับ แบบนี้เนาะ แล้วในกรณีที่แบบว่าเราต้องการซื้อนะครับ เขาก็จะมีบอกด้วยนะ ในหน้านี้นะครับว่ามีผ่อนบอทผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผ่อน หก เดือนด้วยนะครับ แล้วก็มีข้อมูลต่างๆเพิ่มเติมเนาะ ในกรณีที่เราแบบว่าเราต้องการซื้อนะ แล้วเรายังไม่ได้สมัครเป็นสมาชิก แล้วเราต้องการให้เขามีส่วนลดเพิ่มเติมนะครับ แบบที่เขาเขียนไว้นะครับ ก็เราสามารถกดสมัครสมาชิกตรงนี้ได้นะครับ สมัครด้วย Facebook ก็ได้ อีเมลก็ได้ หรือว่าเป็น ไลน์ ก็ได้นะครับ ตรงนี้เนาะ ก็กรอกรายละเอียดให้ครบถ้วนนะครับ เนี่ยสิทธิพิเศษนะครับ สะสมคะแนน คือแค่สมัครตรงนี้สมัครฟรี ปีนี้ก็ได้ลด ปีหน้าก็ได้ลด แล้วก็แนะนำเพื่อนก็ได้นะครับ แนะนำเพื่อนก็ได้ลดเหมือนกันเนาะ โอ้อันนี้โอเคเลยเนาะ อ่ะ สมมุติว่าเราสมัครแล้วเรียบร้อยนะ อย่างสมมุติว่าของผมเนี่ย ผมสมัครแล้วนะ ผมก็ทำการล็อกอินไปนะ ตึงเข้าสู่ระบบนะครับ เขาก็จะกลับมาหน้านี้เนาะ แล้วเขาก็จะบอกนะครับว่าเอ้ยสมัครสมาชิกเนี่ยลดไปอีกเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็บอกว่าถ้าสมมุติว่าเราต้องการพรบเนาะ เราก็บอกว่าซื้อพร้อมพรบนะครับ ราคาเขาก็จะบวกไปให้เนาะ รถ ถ้าเป็นรถกระบะสี่ประตูเนี่ยมันเป็นเรทรถเก๋งเนาะ ก็บวกไปอีกหกร้อยสี่สิบห้านะครับจุดสองหนึ่งเนาะนี่ บวกไปนะครับตรงนี้นะ แล้วก็กดซื้อเลยนะครับแบบนี้ จากนั้นนะครับเขาก็จะให้เราทำการกรอกข้อมูลรายละเอียดนะครับ ผมก็เป็นนายวรวุฒิจังหวัดรถเราเนาะกรุงเทพนะครับ อำเภออันนี้เป็นที่อยู่นะครับ เขตสะพานสูงนะครับ แขวงทับช้างนะครับ ที่อยู่ก็สิบสี่นะครับ จากนั้นนะครับก็กดต่อไปนะครับ ข้อบวน ทะเบียนเลขนะครับแปด กยอุ้ยกดผิด <laughs> เราก็กรอกข้อมูลของเราไปนะครับ ถ้ามีสำเนาทะเบียนรถอยู่ก็ดีนะแปดกย กย เจ็ดหนึ่งห้าหก อ่ะแบบนี้เนาะ แล้วก็ทะเบียนจังหวัดกรุงเทพนะครับ แล้วก็ข้อมูลเลขตัวถังรถยนต์นะครับ ในสำเนาทะเบียนรถเนี่ยจะมีระบุอยู่นะว่าตรงไหนเป็นเลขตัวถังรถยนต์ อันนี้สมมุติผมใส่ไปแบบนี้เนาะ ไม่น่าจะเป็นเลขเรียงแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นเลขเรียงแบบนี้นี่น่าจะขายได้เพราะว่าหายาก <laughs> เลขเครื่องนะครับไม่ต้องใส่เพราะว่าเขาไม่ได้มีดอกจันสีแดงเนาะ วันร่วมคุ้มครองนะครับ ผมก็บอกว่าเป็นวัน ต่อจากวันหมดอายุของเรานะครับ เช่นเป็นวันที่ห้าแล้วกันเนาะ ก็เลือกไปนะครับ แบบนี้ จากนั้นก็คลิกต่อไปนะครับ แบบนี้ ตรงนี้นะครับเขาบอกว่าที่อยู่จัดส่งเอกสารเป็นยังไงนะครับ อันนี้รับกรมธรรม์ทางอิเล็กทรอนิกส์ ถ้าเราไม่อยากเก็บเอกสารนะครับ หาก็ไม่ค่อยเจอเนาะ เราก็รับอีเมลมานะครับ แล้วก็เราก็เซฟใส่ไว้ใน ไลน์ หรือใน Messenger Face ก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็สะดวกเนาะ หรือว่าใครต้องการรับกรมธรรม์นะครับ เขาก็มีค่าขนส่ง ห้าสิบ บาทเนาะ ก็บอกได้เลย รับตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าของผมเนี่ยสะดวกเป็นไฟล์นะ รับเป็นไฟล์นะ ผมก็คลิกต่อไปนะครับ แบบนี้ จากนั้นนะครับเขาก็บอกว่ากรุณาตรวจสอบความถูกต้องนะครับ ของกรมธรรม์ออกแล้วมีการแก้ไขนะครับ มีค่าดำเนินการ ห้าสิบ บาท ก็เป็นปกตินะครับ อย่างผมเองเนี่ยถ้าคีย์งานผิดทำอะไรผิดนะครับ แล้วแก้ไขนะ ก็จะมีค่าเสีย เอ่อ ค่าแก้ไขกรมธรรม์นะครับ ออกสลักหลังอีก ห้าสิบ บาทนะครับ แบบนี้เนาะ รายละเอียดวันที่คุ้มครองอะไรพวกนี้นะครับ เรียบร้อยเนาะ ถ้าสมมุติว่าถูกต้องแล้วนะครับ เราก็สามารถเลือกชำระเงินได้ ถ้าผิดนะครับ ก็ไปที่ที่แก้ไขตรงนี้นะครับ อ่ะ มาดูกันนะครับ ส่วนสำคัญที่สุดเลยคือผ่อนได้ไหมนะครับ รูปแบบ รูปแบบการชำระเงินเนาะ คลิกไปเลยครับ โอนเข้าบัญชีธนาคาร ตัดบัตรเครดิตเดบิตนะครับ ผ่อน กสิกรสูงสุด หก เดือน กรุงศรี หก เดือน เค ที ซี สิบ เดือนนะครับ ของ เค ที ซี ผ่อนได้ สิบ เดือนนะครับ ใครมีธนาคารอยู่ <laughs> ของ เค ที ซี ผ่อน สิบ เดือนนะครับ ถ้าไม่มีนะครับ เดี๋ยวผมแนะนำทำบัตรให้นะครับ <laughs> ในลิงก์ข้างล่างนะครับเดี๋ยวจะมีบัตรให้เนาะเพื่อที่จะได้ผ่อนได้เนาะแต่ว่าอาจจะต้องยังไม่หมดในเวลาใกล้ๆนะครับเพราะว่าบัตรอาจจะได้อนุมัติเนาะ แล้วก็ผ่อนชำระบัตรเครดิตผ่านธนาคารอื่นนะครับโอนเงินธนาคารออนไลน์เคาน์เตอร์และธนาคารพวกนี้ได้เลยเนาะ สมมติว่าผมผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนนะครับกรุณาเลือกนะครับก็สิบเดือนสิจ๊ะ นี่แบบนี้นะครับแล้วก็ยอมรับเงื่อนไขแล้วก็ชำระเงินนะครับอันนี้ก็ตัดบัตรได้ปกติเลยนะครับ ในส่วนของสมัครบัตรนะครับต่างๆเนาะ เค ที ซี อะไรพวกนี้เดี๋ยวผมเอาลิงก์มาใส่ให้รวมในนี้เลยนะถ้าใครที่แบบว่าทำงานอยู่แล้วยังไม่มีแล้วต้องการผ่อนสิบเดือนนะก็สมัครบัตรได้นะครับจะได้เอาไปผ่อนได้เนาะ ถ้าใครแบบว่าเอ้ยไม่เป็นไรนะครับสามารถจ่ายเงินสดได้ก็จ่ายได้เลยนะครับนี่เห็นไหมครับตรงนี้เนี่ยสามารถผ่อนได้อยู่แล้วเนาะแล้วก็นอกจากนี้ก็คือสมัครสมาชิกก็ฟรีนะครับยังได้ส่วนลดอีกนะครับ ถูกสุดๆไปเลยนะครับนี่แบบนี้นะ ก็สำหรับใครนะครับเดี๋ยวผมใส่ไว้ให้ที่หน้านี้เนาะแล้วก็ใครนะครับที่แบบว่าเป็นรุ่นอื่นนะครับปีอื่นเนาะอยากเช็คราคาประกันนะครับว่าประกันของตัวเองนะครับปีต่ออายุปีนี้เท่าไหร่นะครับยังไม่หมดอายุยิ่งดีเนาะไปทำบัตร เค ที ซี ไว้ก่อนนะแล้วก็ค่อยไป ผ่อนได้นะครับตั้ง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตั้งสิบเดือนเนี่ยก็สบายไปเยอะเลยนะครับโอเคสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็น่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับท่านไหนที่ มีคำถามนะครับหรือว่ามีข้อสงสัยอะไรนะครับอ้ออีกอันนึงนะครับในกรณี ที่เราอยากได้ส่วนลดมากกว่านั้นนะครับ ก็ให้เลื่อนลงมาดูข้างล่างนะครับตรงนี้เนาะก็สามารถสมัครเป็นสมาชิกซื้อใช้ได้นะครับมี ก็สมัครง่ายๆนะครับที่จริงแล้วมันเป็นค่าสมัครแต่ว่าจริงๆค่าสมัครก็คือเขาเอาไปทำประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลให้เรานะครับราคาสองร้อยบาทนะซื้อครั้งเดียวเนี่ยสามารถ ซื้อประกันได้ในราคาทุนนะครับแบบว่า ญาติคนไหนนามสกุลเดียวกันนะครับก็ได้ราคาทุนหมดเลยนะก็ซื้อผ่านเราเนาะเราก็สามารถซื้อได้นะครับแบบนั้นเนาะเรียกว่าสมัครสองร้อยนะครับอย่างที่เห็นเมื่อกี้นี้ก็ซื้อของเราเองก็หกร้อยกว่าบาทแล้วนะครับ สมัครครั้งเดียวนะครับได้ประกันอุบัติเหตุด้วยนะครับประกันนี้น่าจะเป็น หนึ่งแสน บาทนะครับประกันอุบัติเหตุ ก็คุ้มสุดๆนะครับเพราะว่าเราต้องใช้รถใช้พรบไปอีกเยอะเนาะ แบบนี้นะครับผมก็มาแนะนำเนาะในกรณีที่ของผมนะครับก็นอกจากขายด้วยนะครับผมก็แนะนำให้ สมัครด้วยนะครับเพราะว่าหนึ่งก็คือ ง่ายแล้วก็ได้ส่วนลดตลอดนะครับสำหรับวิดีโอนี้เรียบร้อยแล้วคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านที่มีรถอยู่เนาะแล้วก็ต้องการทำประกันนะครับต้องการเช็คเบี้ยนะครับไม่ว่าประเภทไหนเนาะราคาเท่าไหร่อะไรยังไงถ้ามีข้อสงสัยก็ถามมาได้เลยนะครับผมก็ยินดีบอกนะครับ สำหรับวิดีโอนี้เรียบร้อยแล้วขอบคุณมากนะครับฝากกดติดตามช่องด้วยนะขอบคุณครับสวัสดีครับ